ขอ เจริญพร ไปยังท่านสาธุชนทั้งหลายและก็ขอความสุขความเจริญ จงบังเกิดมี แก่ท่านผู้สดับรับฟังและผู้ชมทุกท่าน อาตมาภาพพระมหาพุทธิตสิโป วันนี้ก็จะได้มาเป็นตัวแทน วัดห้วยยางตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมา วันนี้ใส่อังสะแขนยาวนี่โยม สองชั้น อากาศหนาวมากโยมนี่ก็อีกชั้นหนึ่ง อากาศหนาวมากช่วงเช้า นะแล้วก็ช่วงกลางคืนนี่ก็หนาวมาก นี่ก็คือความสง่างาม ของเมรุ วัด ห้วยยาง ซึ่งตอน สร้างครั้งแรก เราก็มีปัจจัยสองแสนกว่าบาท เป็นปัจจัย ที่โยมมาทอดกฐินนะท่านผู้เป็นเจ้าภาพมาทอดกฐิน ทีนี้ก็ ชาวบ้าน มีความตั้งใจ อยากจะสร้างเมรุ ไว้สำหรับเผาศพกบทาสเพราะญาติพี่น้องของเราก็ตายกันปีหนึ่งก็หลายท่านหลายคน นี่ล่าสุดก็ตายไปแล้วอีกสองท่านโยมซึ่ง ในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะโยม นะวันนี้ก็ตรงกับวันที่สิบ เอ็ด นะตรงกับวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ย้อนไปไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มี ผู้วายชนคนตายสองท่านในหมู่บ้านห้วยยางแต่ก็ ยังไม่สามารถที่จะมาเผาศพกบทาสณเมรุหลังนี้ได้เนื่องจากยังไม่ได้ทำพิธีการ เผาหุ่นจำลอง และก็ได้มีการฉลอง ในการสร้างเมรุหลังนี้ ก็วันนี้ ชาวบ้านก็จะมาปรับ นะพื้นดิน ซึ่งท่านผู้เป็นเจ้าภาพกฐินมีความตั้งใจอยากจะ ให้สร้าง ก็คือการเทปูน พื้นดินรอบเมรุ ไว้สำหรับเวียน ศพนั่นเอง และก็ ท่านผู้เป็นเจ้าภาพกฐินนะได้ยินว่า ก็จะได้บันทึกภาพแล้วก็จะส่งให้เพื่อนๆ แล้วก็สายบุญเพื่อจะได้มาร่วมกันสร้างศาลาพักศพ อย่างนั้นก็ขอให้ ประสบความสำเร็จ ซึ่งท่านก็ ทราบความว่า มีการ ขายที่ขายทางนี่แหละโยมบอกว่าถ้าขายที่ได้ก็จะมาเป็นเจ้าภาพร่วม หรืออาจจะเป็นเจ้าภาพในการสร้างศาลาพักศพนะอาตมาภาพก็ฟัง โยมเกริ่นๆมา ฉะนั้นในการ เทปูนรอบเมรุนี้ก็เป็น อีกอย่างหนึ่ง ซึ่งทางวัดนั้นได้คุยกันแล้วว่า นะนายช่างเขาก็จะเริ่มสร้างเมรุแต่ว่าการเทปูนรอบเมรุขอเป็นนอกประเด็น นะก็จะจำเป็น เราก็จะต้องเทกันเองตอนนี้ปัจจัยชาวบ้านก็ รวมกันบริจาคยอดทะลุ ห้าหมื่น กว่าไปแล้ววันนี้ นะเดี๋ยวก็จะมีทั้งรถไถ ก็จะมีทั้งญาติโยมเข้ามา ช่วยกันปรับ พื้นดิน แล้วก็นำกระดานมาตีผัง นะส่วนวันพรุ่งนี้ ผู้ใหญ่บ้านเขาก็จะได้ประชาสัมพันธ์นะพี่น้องก็จะได้มารวมพลังสามัคคีกันอีกครั้งหนึ่งร่วมแรงร่วมใจกันโยม เมรุของเราที่ได้สร้างขึ้นตรงนี้ณวัดห้วยยาง นะใน ขณะนี้ก็มีญาติโยม หลายหมู่บ้านที่อาตมาภาพได้ฟังจากนายช่าง เขาบอกว่ามีโยมมาจากบ้านโน้นบ้านนี้เขามาดูมาถ่าย นะแล้วก็มาติดต่อว่าอยากจะสร้างเมรุทรงนี้ อาตมาภาพก็ได้ฟังจากนายช่างและก็ได้ฟังจากญาติโยมพี่น้องชาวบ้านห้วยยาง ที่ได้ส่งเมรุ นะในขณะที่สร้างสำเร็จเสร็จสรรพเรียบร้อย นะเขาก็ส่งไปยัง เพื่อนพ้องน้องพี่ว่าเมรุวัดห้วยยางเราสร้างเสร็จแล้วนะ นะตอนนี้ก็สำเร็จเรียบร้อย นะลูกเต้าเราก็ที่ทำงานอยู่ต่างจังหวัดก็อนุโมทนาสาธุดีอกดีใจ ว่าวัดของเรา มีเมรุแล้ว นะก็ พากัน นะประทับใจภูมิใจปลื้มใจ นะเขาก็ส่งต่อๆกันไป นะนิยมสภาพที่ได้และเห็นอยู่ตรงนี้สวยงามมาก นะเมรุของเราสง่างามเป็นเมรุขนาดกลางโยมขนาดกลาง นะเดี๋ยวก็จะได้ใช้งาน ต่อไปในอนาคต อีกวันสองวันนี้แหละโยมเดี๋ยวก็จะได้ทำพิธีการ เผาหุ่นจำลองตามประเพณีก่อนจะเผาจริง นะก็จะมีการเผาหุ่นจำลองก็คือเป็นต้นกล้วย แล้วก็จะมีการใส่นามสมมุติไปชื่ออะไรนามสกุลอะไร แล้วก็จะมีโลงศพ แล้วก็จะมีการวางดอกไม้จันทร์แล้วก็จะทำพิธีเหมือนกับพิธีจริงนั่นแหละโยม นะก็ทำตามธรรมเนียม ถ้าถามตามความเป็นจริงถามอาตมาภาพ ไม่ต้องทำได้ไหมก็ได้เผาเลยได้ไหมก็ได้แต่ว่าโบราณเขานำทำมาเช่นนี้ นะ เขาก็มีเคล็ดลับ มีคติธรรม หลายๆอย่าง นะก็เพื่อความสบายใจของญาติของโยมนะเขาอยากจะ ทำตามประเพณีแบบโบราณ นะเราก็ทำไปโยมเพราะว่าเมรุ กว่าจะสร้างเสร็จนี่ก็ใช้เวลา หลายปีโยม แล้วก็งบประมาณก็ไม่ใช่น้อยๆ นะตั้งล้านกว่าบาท จากนั้นก็จะ ต้องทำพิธีนะตามที่ชาวบ้านเขามีความประสงค์มีเจตจำนงเช่นนั้น นะก็ถือว่าทางโลกก็ไม่ช้ำทางธรรมก็ไม่เสีย แล้วก็ผู้ที่ทำก็ไม่มีวันถ้าไม่มีวันที่จะอ่อนเพลีย มีแต่ความ เข้มข้นแข็งแรงมีกำลังใจอย่างเต็มที่ นะมีแต่ความร่วมแรงร่วมใจสมัครสมานสามัคคี นะ นี่โยมเห็นแล้วก็ ภูมิใจนะตอนค่ำอาตมาก็จะเดินมาชม นะบางทีตอนเช้าก็ ฉันเสร็จก็จะเดินมาชม เมรุหลังนี้ นะบางทีก็เห็นแล้วก็ จะได้วางแผนต่อไปว่าจะปลูกต้นไม้เป็นไม้ร่ม สำหรับญาติโยมที่จะมาเผาศพกบธาตุ เราจะปลูกต้นอะไรก็มานั่ง วาด แล้วก็คิด นะ วาดความรู้สึกไว้ในจิตในใจนะโยมวาดความคิดว่าเราจะวาง ผัง สร้างศาลาพักศพตรงไหน นะฝั่งไหนคือฝั่งตะวันออกตะวันตก แล้วก็จะได้ปลูกต้นไม้ นะรอบเมรุเป็นไม้ร่ม นะก็ เป็นสิ่งหนึ่งที่อาตมาภาพนั้นก็จะต้องดำเนินการต่อไป นะเพื่อให้ ญาติโยมชาวบ้านห้วยยางนั้นได้ถึงฝั่งฝัน นะแต่ว่าตอนนี้เราได้สร้างเมรุหลังนี้เสร็จนี่ก็รู้สึกว่าเหมือนกับ ยกภูเขาออกจากอกโยม เพราะว่าการสร้างเมรุเราต้องจ้าง หรือว่าเหมา นายช่างที่มีความชำนาญที่เขาสร้างมาโดยเฉพาะ ส่วนการสร้างศาลาพักศพนั้น พวกเราสามารถสร้างกันเองได้นะมีงบประมาณเท่าไหร่ก็ค่อยสร้างค่อยทำค่อยเป็นค่อยไป เหมือนกับศาลาการเปลี่ยนหลังใหญ่สองชั้น นะนั่นเราก็สร้างกันเอง นะชาวบ้านก็ร่วมกันบริจาคต้นไม้มาเป็นไม้แบบเป็นแผ่นกระดาน นะก็สร้างสำเร็จ นะไปด้วยความเรียบร้อยดีงามให้กับญาติโยมที่มาประพฤติปฏิบัติธรรมแล้วก็เป็นที่แสดงธรรมเป็นที่นำพาสร้างคุณงามความดี นะญาติโยมได้มาทำบุญสุนทานพระสงฆ์ท่านได้จำพรรษา นะแต่ว่าศาลาพักศพนั้น ก็คิดว่าถ้าเรามีงบประมาณส่วนหนึ่ง นะเราก็จะต้อง มาวางผัง แล้วก็ปรึกษากันแล้วก็คุยกันความ ยาวของศาลาความกว้างของศาลา รูปแบบ นะสวดทรงต่างๆก็จะ ได้มาประชุมกัน อาตมาภาพตอนนี้ก็ได้ถ่ายรูป ศาลาพักศพหลายวัดแล้วก็ส่งให้ทางคณะกรรมการ นะก็ได้พิจารณากัน ก็ถ่ายมามากมาย หลายวัด นะให้ญาติโยมได้แลเห็นว่าเราจะเลือกศาลาพักศพหลังไหน นะอย่างนั้นการสร้างทำอะไรตรงนี้ก็ คือว่าทุกคนนั้น มารวมแสดงจุดยืนมาคิดร่วมกัน นะทุกฝ่ายกรรมการทุกคน อาตมาภาพเองก็ นะตั้งแต่สร้างเบื้องต้นก็เป็นเช่นนี้ สร้างศาลาการเปลี่ยนหรือว่าศาลาปฏิบัติธรรมก็ไปถ่ายมา หลายที่นะไปถ่ายภาพนะโยมถ่ายภาพถ่ายแบบ ถ่ายมาเสร็จแล้วถ่ายภาพมาเสร็จแล้วก็มาประชุมกันญาติโยมจะเลือกศาลาหลังไหน นะพอมีญาติโยม เลือกหลังนี้ นะเสียงเป็นเอกฉันท์ เราก็ต้องดำเนินการตามมติหรือว่าตามความปรารถนาของญาติโยม นะศาลาพักศพก็เหมือนกันเมรุก็เหมือนกันโยมที่ญาติโยมเห็นอยู่ตรงนี้ ก็ต้องไปถ่ายมานะไปถ่ายภาพมาหลายวัด นะบางวัดก็เป็นสิบล้าน เมรุหลังใหญ่หลังโตกว่านี้นะเราก็คิดว่า เราคงจะ ไปไม่ไหวหรอกโยมงบประมาณบ้านเราก็บ้านเล็กๆเราก็อยู่ชนบทก็คิดว่า ก็อยากจะหางบประมาณที่เราพอสู้ได้ นะก็เลือกดูเมรุตามวัดต่างๆแล้วก็ได้ถ่ายภาพมาแล้วก็มาให้ญาติโยมได้พิจารณากันนะแล้วก็มาเห็นเมรุ ที่ญาติโยมได้เห็นตรงนี้นี่คือเมรุขนาดกลางโยม นะ สมัยปัจจุบันนี้ข้าวของ เครื่องใช้ไม้สอยทุกอย่างญาติโยมก็เป็นที่เข้าใจนะโยมแพง นะแพงแต่ว่าเราก็ทำไงได้ ก็ต้องสร้างโยม นะก็สร้างเมรุ การสร้างเมรุถ้าหากว่า ช่วงเผาศพกบธาตุหน้าฝนนะก็สามารถเผาได้ แต่จริงสมัยก่อนเขาก็เผาเชิงตะกอน นะแต่ว่าไม่ได้ยากช่วงหน้าฝนนี่นะโยมเวลาหน้าฝนช่วงกำลังเผาอยู่ฝนตกลงมา ศพที่กำลังไหม้อยู่ดีๆก็ดับแล้วก็ต้องเผาวันต่อไป แต่นี้สมัยใหม่เขาสร้างเป็นเมรุ ถึงเวลาก็เผาได้เลยนะฝนตกก็ไม่มีปัญหาตรงนี้ เราก็เห็นว่า ญาติโยมชาวบ้าน เขามีความตั้งใจอยากจะร่วมกันสร้างเมรุ นะก็ทุกคนพลังศรัทธาก็หันมาตรงนี้หมด เราก็ นะดำเนินการตามเจตจำนงความประสงค์ชาวบ้านโยม ก็ เป็นขวัญกำลังใจให้กำลังใจ และก็ช่วยคิด ช่วยวางรากฐาน ต่างๆตรงนี้เราก็ถือว่าสิ่งใดที่เราทำเพื่อพระพุทธศาสนา เพื่อสังคมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมได้อาตมาภาพเองก็ทำดำเนินการเต็มที่โยมนะ วันนี้ก็จะมีญาติโยมนะสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็จะมี รถไถญาติโยมก็จะมาช่วยกันปรับพื้นดิน นะก็คง เห็นความสำคัญของญาติโยมส่วนหนึ่งซึ่ง แถวนี้เขา ได้ นะทำภารกิจก็คือการปลูกอ้อยนะตอนนี้อ้อยก็กำลังตัดด้วย นะคนที่จะมาช่วยกันตรงนี้ก็ คงจะ มี ท่านผู้ใหญ่แล้วก็ผู้ช่วยแล้วก็คณะกรรมการของเราบางส่วน นะแต่ว่าวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้วันที่จะเทปูนก็จะ มากัน นะทั้งทั้งหมู่บ้าน แล้วก็ฝ่ายผู้หญิงก็ทำกับข้าว นะฝ่ายโยมผู้ชายก็ช่วยกันเกลี่ยปูน นะพอถึงเวลาหมาดๆก็ขัดปูน นะเราได้พูดคุยกันเบื้องต้นเป็นเช่นนั้น นะวันนี้อาตมาภาพก็จะ รอญาติโยมแล้วก็ช่วยกันออกแนวคิดความกว้างความยาว ตามงบประมาณโยมนะห้าหมื่นตอนนี้ห้าหมื่นห้าพันกว่าบาทแล้ว ก็คงจะ เทตามงบประมาณนะโยมเทตามงบประมาณนะก็ขออนุโมทนากับท่านสาธุชนนะโยมเนอที่ได้รับฟังรับชม คลิปวิดีโอชุดนี้ ญาติโยมท่านใดที่มีความ ตั้งใจอยากจะร่วมสร้าง ศาลาพักศพ ให้กับวัดห้วยยาง ญาติโยมสามารถติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์ของอาตมาภาพก็ได้โยมนะศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า เก้า แปด สี่ หก หก นะเดี๋ยวอาตมาภาพก็จะได้ประสานงานกับญาติโยม ถ้าญาติโยมอยากจะสร้างศาลาอยากจะร่วมปูนสักหนึ่งถุง ร่วมทรายสัก หนึ่งปุ้งกี นะก็สามารถที่จะทำบุญได้เดี๋ยวอาตมาภาพก็จะได้นำพาญาติโยม นะโยมย่าโยมยายมานั่งตรงนี้แหละ แล้วก็เชิญชวนญาติโยมทำบุญสร้างศาลาพักศพแล้วก็จะมีเลขบัญชี นะเป็นของวัด นะซึ่งมีผู้ถือบัญชีทั้งหมดสี่ท่านนะท่านผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็มีหลวงพ่อ นะแล้วก็มีญาติโยมอีกสองท่านนะรวมแล้วสี่ท่านโยมถือบัญชีเป็นบัญชีกลางโยมก็สามารถโอนปัจจัยเข้าบัญชีกลางก็ได้โยมนะ แต่ทีนี้ก็ถ้ายังไง ก็ประสานงานกับอาตมาภาพ ก็ได้โยมนะศูนย์ แปด เจ็ด สี่ ห้า เก้า แปด สี่ หก หก นะประสานงาน ประสานงานเดี๋ยวอาตมาภาพก็จะได้บอกกล่าวญาติโยม นะว่าให้ญาติโยมนั้นโอนปัจจัยเข้าสู่บัญชีกลางได้เลยแต่บัญชีกลางเดี๋ยวอาตมาภาพก็จะได้ทำคลิปต่อไป นะก็จะมีหมายเลขบัญชี มีชื่อใครบ้าง ในบัญชีนะมีชื่อผู้ใหญ่บ้านมีชื่อหลวงพ่อแล้วก็มีนะคนโยมอีกสองท่านรวมเป็นสี่ท่านถือบัญชีประจำวัด ห้วยยางของเรานะโยมเนาะวันนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากโยมก็นำโยมมาดู ความสำเร็จ เมรุหลังนี้ แล้วก็ วันนี้ก็จะเตรียมในการ นะได้มาปรับสภาพ พื้นดินรอบเมรุนะแล้วก็วันพรุ่งนี้ก็จะรวมพลังกัน นะมาเทปูน นะรอบเมรุ ในโยมก็เลยมา บันทึกให้ญาติโยมได้แลเห็นสถานที่สุดท้าย วันนี้ยังมีชีวิต ยังมีโอกาสขึ้นเมรุเมื่อกี้อาตมาภาพก็ขึ้นไปก็ขึ้นไปหลายเมรุแล้วโยม นะขึ้นไปแล้วก็สามารถลงกลับมาคืนได้ แล้วก็หลายท่านขึ้นเมรุ นะขึ้นไปวางดอกไม้จันทร์แล้วก็ยังมีโอกาสได้ กลับลงมาแล้วก็ไปพบกับครอบครัว แต่สักวันหนึ่งเราจะขึ้นเมรุแล้วจะไม่มีโอกาสได้ลงบันไดอีกแล้วโยมฉะนั้น เรายังมีโอกาสขึ้นเมรุแล้วก็ยังลงเมรุได้นะขึ้นบันไดลงบันไดได้ก็รีบหมั่นสร้างคุณงามความดี หากว่าวันหนึ่งมาถึง ญาติโยมขึ้นสู่เมรุแล้วไม่มีโอกาส ลงบันไดได้ก็คือว่ามาแล้วก็มา นอนอยู่ในโลง ตอนนั้นเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้โยมอย่างนั้นก็มาสร้างต้นทุนสร้างบุญสร้างกุศลนะโยมเนอะ นะอนุโมทนาสาธุขอความสุขความเจริญจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้สดับรับฟัง แล้วก็นึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาทุกท่านทุกประการนะโยมเนอะอนุโมทนาสาธุ